ชายคนนี้เลเวล1นะครับ เดินเข้าไปในร้านที่ชื่อว่า Mafia City เปลี่ยนเสื้อ เป็นเลเวล35 เป็นบอส
Really, nigga?
ออกมามีลูกน้องคอยต้อนรับรถสปอร์ตรับอย่างดีฮะสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่วงของขำๆนะครับ ซึ่งโฆษณาเมื่อกี้เนี่ยเป็นโฆษณาเกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Mafia City นะครับเป็นเกมในมือถือนะครับคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีการโฆษณาอะไรทั้งนั้นของแบบว่ามีสปอนเซอร์จ้างมาไม่ใช่นะครับ แต่โฆษณาเมื่อกี้ผมเชื่อว่า 100% ของคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตอ่ะต้องเคยเห็นแน่นอน เพราะว่ามันโผล่ทั้ง Facebook YouTube IG นะครับโผล่หมด แต่ประเด็นคือโฆษณาที่ Mafia City ทำออกมาเนี่ยมาเป็นโฆษณาที่เจ๋งมาก มันดูกี่ทีก็ฮานะครับผม ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารวบรวมนะครับว่าโฆษณาของเกม Mafia City เนี่ยมันจะฮาขนาดไหน ซึ่งผมบอกเลยว่ามันฮามากๆนะครับผม แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่เคยดูเวอร์ชันหมดหรอก เพราะว่าในโฆษณาของเกม Mafia City เนี่ยมันโฆษณาแบบหลายตอนแบบมีเป็นร้อยๆตอนเลยนะ ซึ่งเราเห็นไม่หมดแน่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาดูด้วยกันนะครับว่าวิถีชีวิตของมาเฟียเนี่ยเขาจะต้องทำตัวยังไงนะครับผม ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ Let's go เลเวล10เลเวล15เลเวล30 เดินเข้าไป เอาออกมาเหลือเลเวล1โอ้โหต้องหิ้วมาเลยเหลือเลเวล1เอาคนนี้ก็เหลือเลเวล1ฮะและนี่ก็คือโฉมหน้าคนที่อัดเจ้าพวกมาเฟียครับ นั่นก็คือเลเวล99 เป็นผู้หญิงครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าโฆษณาในของเกม Mafia City เนี่ยมันจะแบบว่าแค่ 10 วิเท่านั้นนะครับ แต่ใน 10 วิเนี่ยมันจะสื่อความฮาได้หลายๆหลายๆอย่างนะครับผม อันนี้เนี่ยก็นะเลเวลน้อยกว่าเขาก็ไปสู้กับเลเวล99 แพ้ไปนะครับผม <laughs> อันนี้รถติดนะ โอ้เลเวล30 มาฮะ Godfather เฮ้ย
Really, nigga?
คลิปนี้เนี่ยอย่างแรกนะครับนั่นก็คือเราจะมีชายคนหนึ่งเลเวล10นะครับอยู่ในรถสีเหลืองกำลังรถติดอยู่นะครับผม และต่อมาบอสเลเวล30 ก็โผล่ขึ้นมาครับ จากนั้นเขาจะโชว์ประสิทธิภาพของรถโดยการนี่ยกสูงและเลเวล60 ระดับ Godfather ครับ เขาสามารถที่จะ <laughs> รถบินไปเลยไม่ต้องติดรถนะไม่ต้องรถติดนะครับผม <laughs> ซึ่งถือว่าอันนี้เราจะก็เรียกว่าเห็นความต่างของเลเวลนะครับว่าเลเวล10เนี่ยก็รถติดไปเลเวล30 ก็จะแบบว่ารถติดนิดนึง อาจจะต้องขับซิกแซกหน่อยเลเวล60 นี่คือบินไปเลยนะครับระดับบอสมาเฟียนะครับผมนี่แหละวิถีของมาเฟียนะครับผมปวดฉี่เลเวล1เอ้าเลเวล10แซงเลเวล1เฮ้ยเลเวล60 มา What ตรรกะของอันนี้เนี่ยนั่นก็คือเราจะเห็นได้นะครับว่าเลเวล1เนี่ยกำลังปวดฉี่สุดๆ จากนั้นเลเวล10เนี่ยก็วิ่งมาจากไหนไม่รู้มาแซงหน้าเลเวล1นะครับซึ่งเลเวล1เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรด้วยนะครับผม <laughs> จากนั้นครับมีเลเวล60ที่เป็นชายชุดดำกับเลเวล20เดินมาเป็นลูกกระจอกของเลเวล60นะครับผม ยิงขึ้นฟ้าขู่และทุกคนก็วิ่งออกจากห้องน้ำไปนี่คือ That's how Mafia work หรือว่าวิถีของมาเฟียนะครับผม ซึ่งเกมเนี่ยก็เขาเรียกว่า <laughs> แถมมีเลเวล5วิ่งออกมาจากห้องน้ำด้วยนะครับ เหลือเชื่อเลยนะครับผม แล้วก็เลเวล60 ก็เข้าห้องน้ำไปอย่างชิวๆนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าการเป็นบอสเนี่ยอะไรๆมันก็ดีนะครับผม รถก็ไม่ต้องติด ห้องน้ำก็ไม่ต้องรอคิวนะครับ โอ้ จะช่วยหรือว่าจะปล่อยไป โอ้ยช่วยครับ เลเวล1ฮะ โฆษณาชุดนี้เนี่ยเราจะเห็นตรรกะแปลกๆนิดนึงนะครับนั่นก็คือเราจะเห็นได้นะครับว่า เลเวล1กำลังช่วยเลเวล99ครับ
Oh my God!
เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับผมเลเวล1กำลังช่วยเลเวล99ปกติเลเวล99มันต้องช่วยเลเวล1ไม่ใช่เหรอวะใช่ป่ะ นี่ครับช่วยไว้จากนั้นเนี่ยไอ้ตำรวจ2ตัวนี้ก็ตาดีเหลือเกินนะครับผมเดินผ่านชายร่างยักษ์ที่ห้อยอยู่กลางอากาศ แบบไม่เห็นเหมือนเป็นวิญญาณอะ <laughs> แล้วก็มีตัวเลือกให้ช่วยนะครับผม และที่แปลกที่สุดครับจากคำว่าโครกที่แปลว่าไอ้ชายหลังค่อม กลายเป็น hitman level 20กลายเป็นนักฆ่าไปเลยครับผม <laughs> นี่แค่ช่วยบอสนะครับบอสก็เลื่อนตำแหน่งให้เลยนะครับนี่แหละเขาเรียกว่า that's how mafia work นะครับผมหรือว่าวิธีของมาเฟียนะครับใครจะเป็นมาเฟียเนี่ยก็ต้องช่วยบอสไปก่อนนะครับผมจะได้เป็น up level ไปนะครับ และคนนี้เลเวล5เตะรถ เฮ้ยเตะรถปุ๊บเมียวุ้ออกมาเลย จากนั้นเป็นเลเวล30ฮะโอ้และอันนี้ก็เป็นการงัดข้อ เปลี่ยนเลเวลไปเรื่อยๆ เดี๋ยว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 ผมคิดว่าแม่งต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆนะครับสำหรับ โฆษณาตัวนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าตอนแรกเนี่ยเลเวล1เลเวล1สู้กันนะแล้วก็ใครงัดข้อชนะก็ level up ไปนะครับนี่เราจะเห็นได้นะครับว่าชายผมทองเนี่ยก็เลเวล10แล้วนะอีกฝั่งเลเวล8อยู่เลยนะครับผม และเมื่อกี้นี่ คือ FBI แต่เป็น BFI นะครับผมถ้าใครเห็นแวบๆ <laughs> จากนั้นอยู่ดีๆเราสังเกตไหมครับว่าชายคนหัวทองเนี่ยเลเวล90งัดกับเลเวล95ที่เป็นตัวตลก และประเด็นคือ เลเวล90งัดชนะเฉยเลย และก็ มีลูกกระจอกคำนับนะครับผม ซึ่งผมงงมากว่าสรุปแล้วเนี่ยเลเวลเยอะเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องชนะเลเวลน้อยกว่าใช่ปะในเกม Mafia City นะครับผมก็ไม่แน่นะครับใช่ปะอย่างเช่น ROV ยังทำได้เลยเลเวลน้อยกว่าก็สู้เลเวลมากกว่าได้นะครับอันนี้แหละเขาเรียกว่าวิธีของมาเฟียนะครับผม คนนี้เป็นโจรนะกางเกงสีส้มกันเป็นโจร เอ้ย มีสุนัขเลเวล5โผล่ออกมา เฮ้ย จากนั้นโจรคนนี้ขโมยเอ้าหยิบเนื้อมาเอาสุนัข อันนี้เกี่ยวกับมาเฟียตรงไหน คือ สุนัขแย่งเนื้อจากชายคนหนึ่งแล้วก็สุนัข level up กลายเป็นหมาป่าเลเวล30แล้วหน้าอย่างดุเลยครับผมดูหน้าหมาป่า นี่คือวิธีของมาเฟียนะครับก็คือแสดงว่าในเกมเนี่ยมันจะต้องมีเลี้ยงสุนัขแล้วก็แบบเราสามารถ up level สุนัขได้ด้วยเกมมันจะสื่อประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆ เฮ้ย เดี๋ยว เพื่อนคิดว่ามันแปลกๆไหมครับเลเวล1กำลังตกปลาอยู่ ตกมาปุ๊บได้รถสปอร์ตกลายเป็นเลเวล5 hitman จากนั้น ตกปลาอยู่ดีๆ ได้ผู้หญิง จากเลเวลเมื่อกี้5ใช่ป่ะกลายเป็นเลเวล15เป็นระดับบอสเลย และ ก็ได้ผู้หญิงมาครอบครองนะครับอ๋อผมรู้แล้วว่าแสดงว่าการเป็นมาเฟียเนี่ย จะหาผู้หญิงสักคนหนึ่งเราก็แค่ตกปลาในน้ำใช่ป่ะ <laughs> นี่คือ โอ้นี่คือตรรกะที่ผมไม่นึกมาก่อนเลยว่าผมเกิดมาบนโลกนี้ผมไม่รู้เลยนะว่าเราสามารถหาแฟนโดยการตกปลาได้นะครับ โอ้อันนี้มีให้เราแหกคุกโอ้ยเลเวล1ต่อยกำแพงเจ็บมือ เลเวล10 <laughs> เลเวล10เอาหัวโขก นี่ครับระดับบอส นี่บอสเลเวล30เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวเขากินอะไรอ่ะ เลเวล1กำลังแหกคุกนะครับแล้วก็อยู่ดีๆเหมือนจะเป็นบอสนะวางขวดหน้าคุก และขวดนั้นเขาเรียกว่า EXP บวก500ครับนั่นก็คือดื่มแล้วจะเพิ่มเลเวลเหรอ เฮ้ยเลเวล5เลเวล10เฮ้ย นี่คือสิ่งที่มาเฟีย ทำกันใช่ไหมนั่นก็คือ ดื่มน้ำ EXP ครับผมแล้วก็กลายเป็น level up สุดยอดจริงๆเหลือเชื่อครับผมเกมนี้ อันนี้เลเวล1กับเลเวล10กำลังวิดพื้นแข่งกันนะครับมีสาว อยู่ตรงกลาง ฮะ เดี๋ยว เราจะเห็นได้นะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยเลเวล1นะครับกับเลเวล10สู้กันแล้วพอเลเวล1วิดพื้นแบบมือเดียวเนี่ยกลายเป็นเลเวล15เว้ย จากนั้นไม่พอครับไอเลเวล10เมื่อกี้เนี่ยเหลือเลเวล1เฉยเลยเพราะว่าหมดแรง แต่คนนี้กลายเป็นเลเวล30โดยการวิดพื้นแบบตั้งฉากกับโลกอ่ะเพื่อนๆ นี่คือวิธีของมาเฟียในการจีบสาว <laughs> สุดยอดจริงๆครับผมนี่คือวิธีของมาเฟียนะครับนี่แหละเวลาเราจะจีบสาวเราก็ต้องวิดพื้นแบบตั้งฉากกับโลกนะครับผมอันนี้ต้องรู้ไปด้วยนะครับ
Bruh. Bruh. Bruh.
เพื่อนๆเมื่อกี้เห็นอะไรแปลกๆไหมครับ นี่คือการอัพเลเวลนะครับผม นั่นก็คือคนนี้เลเวล10เอากระทะข้อหัวคนอื่น เพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆแล้วเงินก็เพิ่มและคนสุดท้าย ดูดีๆนะ ข้อหัวคนสุดท้ายเป็นผู้ชายนะครับ แล้วอยู่ดีๆกลายเป็นผู้หญิงเฉยเลย
Oh my God!
แสดงว่าในวงการมาเฟียเนี่ย ก็สามารถแปลงเพศได้เลยนะครับ <laughs> และอันนี้พวกเลเวล5 3คนกำลังออกกำลังกายในฟิตเนส เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันมีอะไรแปลกๆไหมครับเราจะเห็นได้นะครับว่ามันมีลูกน้อง3คนเนี่ยเลเวล5และบอสก็เอาโค้กมา และลูกน้องกินโค้ก ลูกน้องกินโค้ก EXP บวก 9,999 ครับแค่โค้กขวดเดียวอะจากเลเวล5กลายเป็นเลเวล15ทุกคนเลย
Surprise, mother.
ดูดิ โอ้โหมีกล้ามเฉยเลยแสดงว่าพวกเราเนี่ยเข้าใจผิดมันกันมาตลอดนะครับว่าการที่เรา ออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้ทำให้มีกล้ามใหญ่ๆนะครับเราต้องกินโค้กนะครับเพื่อนๆ โอ้โหสุดเหลือเชื่อเลยครับคือหัวหน้าบอสมาเฟียเอาโค้กมากินปุ๊บแม่ง level up มีกล้ามเฉยเลยนะครับผมอันนี้นี่ถือว่าเป็น อะไรที่สุดยอดนะครับ เอาเลยครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูโฆษณาของ Mafia City นะครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นโฆษณาที่แบบ โผล่มาทีไรผมก็ดูตลอดนะครับผมเพราะว่ามันฮานะครับแล้วก็แบบมันมีตรรกะแปลกๆนะครับผมที่แบบว่าผมดูแล้วแบบ คนคิดโฆษณานี้เนี่ยต้องแบบ หัวครีเอทีฟมากๆนะครับคือแบบคิดได้ยังไงอะผมยังคิดไม่ได้เลยกินโค้กเพิ่มกล้ามเพิ่มเลเวลอะเพื่อนๆโอ้สุดยอดจริงๆนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครที่แบบว่าเคยดู Mafia City เวอร์ชันเจ๋งๆฮาๆก็คอมเมนต์บอกได้นะครับยังไงก็เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ